สวัสดีครับเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับสวัสดีชาวยอด muaythai ทุกท่านก็วันนี้มีทัศนะรายการของศึกมวยไทยพันธมิตรมาฝากไว้2คู่นะครับคู่เอกครับกำปั้นทองช.5 พยัคฆ์เจอกับ อิคคิวซังสสละชีพ107 ปอนด์นะครับกำปั้นทองเคยชนะมา ก็เอามาล้างตากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อิคคิวซังก็ถือว่าฟอร์มดีขึ้นมาในช่วงหลังๆกำลังสดกำลังห้าวนะครับเดินเสียบเดินค้ำเดินแทงคือร่างกายดีมาก สู้ได้ตลอดเดินถึงเดินทุกยกนะครับ ก็จะได้ในเรื่องของความใหญ่ความสดส่วนกำปั้นทองได้ความเก่านะครับคู่นี้ผมชอบไปที่อิคคิวซังนะถึงแม้จะเคยแพ้มาแต่ว่าวันเนี้ย ดูใหญ่นะมาใหญ่มาแข็งแรงน่าจะเบียดไปปลายชนะได้นะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปที่ช่วงหลังครับยอดเพชรโทกระเป๋าลิงกี้เจอกับแสนเพชรสราชภูมิ42 กิโลกรัมนะครับเป็นเวทที่ยอดเพชรโทขยับขึ้นมานะครับแต่ว่าในเรื่องของ IQ สมองมวยนะครับหลักเหลี่ยมฝีมืออะไรยังดูดีกว่านะครับก็ยังเชื่อว่ายอดเพชรโทจะเอาชนะแสนเพชรได้ตัวเล็กแต่ว่าIQ สมองมวยไม่เล็กนะครับน่าจะเบียดได้นะครับนี่คือ2คู่ของผมค่ำคืนนี้ ก็ไปที่ EQ ซังสอสลาชีพแล้วก็ยอดเพชรโทกระเป๋าลิงกี้นะครับสำหรับแฟนมวยทุกท่านครับใครอยากจะเข้ากลุ่มฟังมวยหูฟรีครับเข้ากลุ่มรับทีเด็ดจาก15เซียน ช่องทางตรงหน้าโปรไฟล์แล้วก็พิกัดใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ